ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับเอาได้อย่างนี้มาสามเส้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับด้านนอกเนี่ยเราจะเย็บแพ็คคู่นะเป็นสาย PE ข้างในจะเป็นไนลอนนะครับเนี่ยทำอย่างนี้นะให้มัดอย่างนี้นะครับมัดเป็นกระจุกเลยนะครับนี่นะครับ ให้มัดอย่างนี้นะครับเป็นกระจุกอย่างนี้เลยนี่นะครับ อ่าอย่างนี้นะเสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วเราก็ดึงให้เสมอกันเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่ไปแทงเข้าไปอย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วเราให้ให้จับได้อย่างนี้ก็ได้นะจับอย่างนี้นะครับคล้องคล้องได้ด้านในอย่างนี้นะครับนี่นะครับคล้องเข้ามาเลยแล้วก็ดึงเข้ามานะครับดึงเข้ามาอย่างนี้ดึงให้สุดเลยนะครับดึงให้สุดเสร็จแล้วเราก็เริ่มเริ่มเข็มต่อไปครับความที่ห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้จับได้อย่างนี้นะครับนี่นะจับได้อย่างนี้อ่าเสร็จแล้วก็คล้องคล้องขึ้นมาเลยขึ้นมาอย่างนี้ครับเสร็จแล้วก็ จับมาอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะ ให้มันเป็นแพ็คคู่และความช่วงห่างนี่ก็ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับน่ะทำไปนี่เป็นช่วงๆเลยนะครับเนี่ยจับได้อย่างนี้คล้องได้เกี่ยวออกมาเลยครับเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่แหละครับได้มันติดยากหน่อยนะนะอ่าทำอย่างนี้นะครับขึงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแพ็คคู่นะครับ ถ้ามันไม่ดีก็ทำให้มันตรงๆเลยนะทำตรงๆหน่อยครับทำอย่างนี้นะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยุ่งหน่อยเดี๋ยวนะทำอย่างนี้เออทำเป็นคู่แล้วเข็มต่อไปก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับอ่าในกรณีที่ได้มันมันไม่พอนะครับให้ต่ออย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้เหลือสั้นนิดเดียวนะเหลืออีกประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเราก็เย็บไปอย่างนี้นะครับ ช่วงช่วงที่ห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะฮะ เกี่ยวได้ก็มาอย่างนี้นะครับนี่ก็สอดเข้าไปเป็นปกตินะครับแล้วก็แนบไปข้างหน้าอย่างนี้นะแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ดึงดึงไปอย่างนี้นะครับอ่าอ่าเสร็จแล้วอีกตรงนี้มันมันไม่พอแล้วนะครับเราก็ทำต่ออย่างนี้นะครับ เปิดให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เอาได้ที่เราจะต่อนะครับเตรียมไว้นะครับเอาสองหัวอันนี้ประกบให้มันเท่ากันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับนะเสียบเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะมันจะต่อไปเป็นในตัวเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ช่วงเย็บเราก็เย็บต่อไปนะครับ ความที่ห่างก็เหมือนเดิมนะครับไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับย้ำเลยนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็ดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับดึงเป็นห่วงเสร็จแล้วเราก็ เอาแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ดึงเข้าไปเงี้ยเรื่อยๆเลยนะครับนะครับเข็มต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ เกี่ยวเข็มออกมาอย่างนี้อ่าเกี่ยวได้ออกมา เสร็จแล้วก็จับแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับเอ่ออย่างนี้นะ อ่าอย่างนี้ครับดึงดึงให้จมแล้วก็ไอ้ข้อต่อนี่มันจะได้มิดๆนะฮะอ่าทำเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมเป็นลักษณะนี้อ่าโอเคนะเสร็จแล้วต่อไปแล้วเราก็เริ่มเข็มต่อไปอย่างนี้นะไปปกตินะครับอ่านะครับ อ่าดึงเข้าไปครับเสร็จแล้วมันจะแพ็คคู่ตลอดเลยนะครับนะฮะมันจะแพ็คคู่ตลอดเลย นี่ก็อีก นี่ก็อีกสองสามเข็มนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ จับได้ให้จับอย่างนี้เหมือนเดิมนะนี่นะจับอย่างนี้แล้วก็เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเกี่ยวขอเข็มออกมาดึงดึงเข็มค้อนๆหน่อยนะดึงค้อนๆนะอย่าไปดึงตรงนะดึงค้อนๆอย่างนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ดึงให้จม อ่าอย่างนี้นะครับออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็อีกสองเข็มนะครับอ่าทำอย่างนี้ จับได้อย่างนี้เหมือนเดิม เกี่ยวเข็มดึงออกมาทำให้เป็นห่วงสอดห่วงเข้าไปแล้วก็แนบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ดึงอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับแล้วต่อไปก็ อันนี้ก็เข็มสุดท้ายนะครับแทงให้ลึกๆเลยนะครับเพราะว่าดวงคนนี่มันใหญ่นะเออ เสียงดังเสียอารมณ์ อ่านี่เข็มสุดท้ายนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนการมัดอย่างนี้เลยนะครับจับอย่างนี้มัดเส้นตึงนะครับมัดสองรอบอย่างนี้นะครับมัดอย่างนี้เลย หนึ่ง สองเสร็จแล้วก็มือปิดอย่างนี้นะครับกระชากเลยกระชากปุ๊บเสร็จแล้วก็ดึงให้จมนะครับดึงให้จม อ่าโอเคแล้วครับอันนี้จมเสร็จแล้วเราก็มาตัดนะครับตัดเส้นใน อ่าเสร็จแล้วก็มาตัดเส้นนอกอย่างนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไฟแช็กมาลนตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้เรียบร้อยอ่าอย่างนี้นะเสร็จแล้วเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผลงานการเย็บใช้ด้าย พี อี นะครับด้านในจะใช้ไนลอนนะครับอันนี้ทนที่สุดแล้วนะครับเท่าที่มีนะครับ ออกแบบมาเย็บรองเท้าสตั๊ดโดยตรงเลยนะครับนี่นะครับข้างหน้าก็เป็นลักษณะนี้นะครับออกมาแล้วสวยงามนะครับแน่นหนาแน่นอนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับกล้องมันโฟกัสไม่ทันเอ่ออย่างนี้นะครับ